มีคำถามมาครับใน 1 วันติดตั้งฐานรากและใช้งานได้เลยไหม ต้องบอกว่านวัตกรรมฐานรากเข็มเหล็กภายใต้บริษัท KEMREX จำกัด เราพัฒนาเข็มมาให้สามารถติดตั้งปุ๊บใช้งานได้ปั๊บ ต้องบอกว่าบ้านน็อกดาวน์โครงสร้างเสาไฟค้ำยันต้นไม้หรือแม้กระทั่งงานโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเหล็กเนี่ยแทบจะเรียกว่าเราติดตั้งเสร็จปุ๊บขึ้นโครงสร้างต่อได้เลย โดยไม่ต้องรอเซ็ตตัวนะ อย่างบ้านน็อกดาวน์เนี่ยเรามีทำงานร่วมกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับซึ่งเราติดตั้งเข็มเหล็กเสร็จปุ๊บวันจันทร์วันอังคารบ้านยกวางบนหัวเข็มวันพุธคุณอยู่บ้านได้เลยถามว่าเข็มเหล็กสามารถติดตั้งใน 1 วันฐานรากเสร็จใน 1 วันจริงไหมผมบอกจริง แต่ว่าต้องมี condition นิดนึงว่ากรณีถ้าจำนวนมันเยอะหรือปริมาณมันเยอะเนี่ยเราอาจจะต้องมีเพิ่มจำนวนวันนะ ซึ่ง maximum หรือการติดตั้งที่เร็วที่สุดที่เราเคยติดตั้งอยู่ประมาณ ถ้าเป็นเครื่องมือประเภทตัวเล็กหรือ hand drive เนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน 8 ต้นต่อ 1 วัน ถ้าเป็นเครื่องจักรอาจจะอยู่ประมาณ 20-30 ต้น แต่ว่ากรณีถ้าเป็นพื้นที่เปิด หรือเป็นพื้นที่อย่างโรงงานอุตสาหกรรม ผมสามารถที่จะใช้เครื่องจักรได้เยอะก็อาจจะทำได้เยอะกว่านั้น ซึ่งกำลังการสูงสุดติดตั้งเราเคยติดตั้งสูงสุดถึง 6,000 ต้นต่อ 1 วัน ซึ่งอันนี้เป็นสถิติที่เราเคยทำไว้